จากที่ไปเรียนกับอาจารย์อะมองว่าความเสี่ยงมันน้อยที่สุดแล้วคิดว่ามันจะต้องใช้เงินเยอะมากแต่พอไปเรียนกับอาจารย์เฮ้ยมันเป็นไปได้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ทุ่มใส่
มันตัวมากี่เท่าแล้วเนี่ยเงินก้อนแรก
น่าจะประมาณ20เท่าแล้วค่ะ
20 เท่าในเวลาปีกว่านะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาชื่นชมสำนักงานขายโครงการ
โครงการวสุวิลเลจเขาใหญ่ค่ะ
ว สุวิลเลจวสุวิลเลจนี่หมายถึงชื่อขอ
สมบัติของเทวดาค่ะ
งเทวดาน้อยผู้มาเกิดก็คือน้องโปรดน้องโปรดนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการแรก
โครงการแรกค่ะ
ในงานและในชีวิตกี่ยูนิตนี่
เบื้องต้นประมาณ75ยูนิตค่ะ
ว้าวเจ้าบ่าวหยิบผังให้ผมหน่อยอยากดูผัง ผังว้าว75ยูนิตนะว้า75ยูนิตนะครับนี่เป็นโครงการที่ดินโดยเฉลี่ยประมาณ50ตารางวาที่แปลงใหญ่สุดน่าจะ147ตารางวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่147ตารางวาแล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงไหนนี่
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่113วานะครับตัวนี้เป็นถนนเมนวิ่งผ่านตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ75ที่ดินแปลงนี้กี่ไร่
ประมาณ20ไร่ค่ะ
ประมาณ20ไร่เก็บไปนานแล้ว
เก็บไว้นานแล้วค่ะ
อ๋อคือจริงๆอ่ะเวลาที่เราคุยกันนะครับปกติผมก็จะเห็นพวกเราที่มีความตั้งใจในการที่จะทำโครงการเนี่ยความพร้อมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเขาก็มีความพร้อมทางด้านที่ดินที่เก็บเอาไว้คุณวิก็มีความพร้อมเรื่องที่ดินที่เก็บเอาไว้อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่าบุญบารมีของเราสร้างมาไม่เท่ากันเนาะ
ตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าจะแปลงนี้แบบ 100%แต่ไปเรียนกับอาจารย์ก็เลยคิดว่าโอ้แปลงนี้มันเป็นไปได้ก็เลยเลือกที่จะมาทำแปลงนี้ค่ะหลังจากที่ไปเรียนชวนคุณรวยด้วยอสังหาคอร์สแรกเลยค่ะวันแรกก็ตกลงปรงใจว่าที่ดินที่มีอยู่เนี่ยก็เลยมองว่างั้นหยิบแปลงนี้ขึ้นมาทำ
ครับ จริงๆมีอยู่หลายแปลง โอ้โห
ค่ะ
ไม่ได้ มีอยู่หลายแปลงนะครับทำไมถึงมั่นใจว่าที่ดินแปลงนี้จะขายได้
เพราะเรียนกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าในเรื่องของทำเลอะค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยในการที่เราจะตัดสินใจมาทำโครงการค่ะ เราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยมันอยู่เขตเทศบาลเมือง
อันนี้เทศบาลเมืองปากช่อง
ช่องแล้วก็ตามองค์ประกอบที่อาจารย์บอกว่าทั้งคนทำงานหรือว่าส่วนราชการเนี่ยค่ะเราก็อยู่ใกล้ทั้งหมดเลยเราก็เลยมองว่าที่ดินแปลงนี้มีความเป็นไปได้ที่สุดที่จะหยิบมาทำเป็นโครงการแรกเพราะเราก็ไม่เคยทำมาก่อนค่ะจากที่ไปเรียนกับอาจารย์อะมองว่าความเสี่ยงมันน้อยที่สุดแล้วถ้า
ถ้าเราจะหยิบแปลงนี้ขึ้นมาทำ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช้เวลานานได้ยังไงตั้งแต่เริ่มต้น2 ปียังถึงยัง
ถ้าเรียนกับอาจารย์นะคะประมาณ2ปีแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ยังเป็นสวนอยู่เลยค่ะ
ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ใช่ค่ะพอไปเรียนปุ๊บก็เริ่มทำเลยเริ่มทำก็คือเริ่มปรับดิน ค่ะหลังจากนั้นก็ประมาณ1ปี ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งแสดงว่าพอมีความมั่นใจเห็นโอกาสเห็นช่องทางแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน6เดือนตัดสินใจ
ค่ะ 6 เดือนในการเตรียมงานค่ะ
ในการเตรียมงานโอ้จริงๆก็คือตัดสินใจแล้วแหละว่าฉันจะเอาละแปลงนี้แต่ว่า
ตัดสินใจตั้งแต่ตอนเรียนในคอร์สแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อพอเราคุยกันว่าทำเลที่เป็นไปได้เนี่ยจะต้องเป็นในลักษณะไหนอย่างเช่นใกล้แหล่งชุมชนมีแหล่งงานมีลูกค้าที่พร้อมจะซื้อเราปิ๊งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยที่แปลงนี้เหมาะสุดละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่แปลงอื่นอาจจะไกลไปหน่อยใช่ไหมครับก็เลยใช้เวลาเตรียมตัวอยู่ประมาณ6เดือนแสดงว่านี่เร็วมากเนาะแล้วนี่ก็ประมาณปีครึ่งตอนนี้ทำเสร็จไปกี่ยูนิตละ
ใช่ค่ะ ที่โอนไปแล้ว10ยูนิตค่ะ
โอนไปแล้ว10
ค่ะแล้วก็กำลังก่อสร้างอยู่อีก4ยูนิตค่ะแล้วก็ขึ้นใหม่อีก10ยูนิต
ว้าวกำลังก่อสร้างหมายความว่าที่ก่ออิฐฉาบปูนยังไม่ 100% เนี่ยประมาณ4ยูนิตแล้วเริ่มขึ้นโครงสร้างอีก
4 ยังไม่เสร็จ 100% ใช่ค่ะ 10
10ยูนิตก็เท่ากับ14
ยูนิตค่ะ
14บวก10เป็น 24ยูนิตนะครับใช้เวลาปีครึ่งเราก็ไม่ได้เร่งมากนะครับเงินนี่เราหมุนไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ตอนแรกก็ไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ค่ะมาทำก็หมุนหลังแรกโชคดีตรงที่เราไม่ต้องไปซื้อที่ดินเพิ่มอะค่ะแบบพอได้เงินมาจากหนึ่งหลังเนี่ยค่ะก็หมุนทำไปเรื่อยๆค่ะจากหนึ่งเป็นสามอย่างเงี้ยค่ะ
ๆครับ อ๋อไม่ใช่ว่าที่เราพูดกันเมื่อกี้ขายไป10หลังแล้วก็กำลังขึ้นโครงสร้างอีก10กำลังเก็บงานอีก4เนี่ยไม่ใช่ว่าเราลงแบบทีเดียวปั้งไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็คือเราหาเงินมาแค่เริ่มต้นหลังแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่กำลังจะตอบคำถามว่าหลายคนบอกโอ้จะต้องใช้เงินเยอะแยะขนาดไหนจริงๆแค่หลังแรกหลังแรกเอาตรงๆถ้าค่าก่อสร้างค่าเตรียมสถานที่ก็น่าจะไม่กี่ล้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่กี่ล้านนะครับหลายๆคนอาจจะหมั่นไส้เราบอกพูดเงินไม่กี่ล้านอะไรประมาณนี้นะจริงๆเวลาถ้าเราเข้าสู่วงการนี้ถ้าทำอสังหาริมทรัพย์เงินล้านเนี่ยมันน้อยเนาะ มันจ่ายไปแป๊บเดียวมันหมดอ่ะนึกออกปะ
ค่ะ
นี่จะเพราะเมื่อกี้ขยายสาธารณูปโภคนี่หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
7 ล้านค่ะ
7 ล้านเห็นไหมฮะทั้งน้ำทั้งประปาไฟฟ้าแต่เราไม่ได้ขยายทีเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือขายบ้านเสร็จก็เอามาลงทุนต่อขายบ้านเสร็จมาลงทุนต่อ
ใช่ค่ะก็ตอนแรกก็ใช้ไฟพ่วงก่อน
<laughs>
หลังแรกก็ใช้ไฟพ่วงก่อนแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเราก็จ่ายให้กับลูกค้าแล้วหลังจากนั้นพอเราเริ่มมีทุนเราก็ขยายเมนไฟฟ้าเข้ามา ใช่ค่ะ
หลายคนก็เข้าใจว่าเราจะต้องมีทุนในการขยายประปาไฟฟ้าแต่จริงๆถ้าเราทำแล้วมันขายได้มันก็สามารถที่จะแปลงเงินก้อนแรกหลังแรกเนี่ยกลายเป็นอีก3หลัง3หลังเพราะว่าเราไม่ได้กู้อยู่แล้วถูกไหมฮะพอมันขายปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นต้นทุนในการที่จะลงสาธารณูปโภคได้เพราะฉะนั้นจากหลังแรกตอนนี้ก็เลยกลายเป็น20กว่าหลังละใช้เวลาประมาณปีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปีครึ่ง
แถวนี้ลูกค้าตรงเป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมอย่างเมื่อกี้บอกว่าไปเรียนมาก็มีข้าราชการมีกลุ่มพ่อค้ากลุ่มนักธุรกิจอยู่แถวนี้ตกลงลูกค้าเป็นใคร
จริงๆกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกเลยอะค่ะเป็นคนกรุงเทพ
ว้าว
เป็นบ้านพักตากอากาศ
กลายเป็นบ้านหลังที่2ของเขาเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วคนที่อยู่ในปากช่องที่เล็งไว้ครั้งแรกน้อยมาก
ค่ะ ก็มีค่ะเพราะว่าเราใกล้โรงพยาบาลก็จะมีพวกพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
อ๋อห่างจากโรงพยาบาลกี่กิโล
ค่ะเข้ามา ประมาณ 1.5 กิโลค่ะแล้ว
ว้าวถือว่าเจริญมากเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ทางเข้าอาจจะทำใจยากนิดนึง <laughs> แต่มันเข้าได้หลายทางเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ลูกค้ากรุงเทพเนี่ยเข้ามายังไงเราทำตลาดยังไง
ยิง ad ค่ะอาจารย์แต่ว่าก็คือในส่วนของการยิง ad เนี่ยก็ยังจะต้องพัฒนาตัวเองไปอีกกลุ่มเป้าหมายอ่ะคนที่เป็นบ้านหลังที่สองที่ปากช่องนะคะ
อืม
อาจเป็นบางพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะบ้านปากช่องเนี่ยอาจจะเป็นบ้านหลังที่สองแล้วก็กลุ่มที่สนใจบ้านเราก็จะเป็นวัยเกษียณเยอะ
อืม โอ้เหรอฮะ
ค่ะที่นี่ก็เลยจะเป็นลูกค้าเงินสด เยอะค่ะ
ว้าวกลายเป็นว่าตั้งเป้าที่จะเป็นคนทำงานเป็นคนที่อยู่ในละแวกแบบนี้อย่างเช่นโรงพยาบาล 1.5 กิโลแต่ว่าเป็นครึ่งๆใช่ไหมฮะ
มีครึ่ง ค่ะมีครึ่ง ใช่ค่ะอาจารย์
กลุ่มที่บอกว่าเป็นวัยเกษียณเป็นบ้านหลังที่2ที่มาจากกทมเนี่ยตอนเริ่มต้นนี่เราหวังกลุ่มนี้ไหมเราคิดไหมว่าจะต้องมีกลุ่มนี้มา
ไม่คาดหวังค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูอะทำบ้านแบบไม่ได้แพงมากแต่ถ้าถือว่าถ้าบ้านไซส์เนี้ยประมาณ 128ตารางเมตรเนี่ยค่ะ
อืม พื้นที่ใช้สอย
ค่ะก็ 3.99 3.99ในที่อื่นอ่ะอาจจะรู้สึกว่าแพงแต่ในปากช่องอ่ะถือว่าราคายังถูกอยู่ดีค่ะอาจารย์
ครับ 50 ตารางวากี่ตารางวานะ 3.99 เริ่มต้น
3.99 50ตารางวา
50 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย128 ตารางเมตรเป็นบ้านชั้นเดียวขายราคา 3.99 ถ้าเป็นพื้นที่อื่นน่าจะไม่ได้เนาะ โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับแต่ว่าที่ปากช่องเนี่ยถือว่าเป็นหน้าด่านเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นบ้านหลังที่2กลายเป็นว่าลูกค้ากลุ่มที่ต้องการบรรยากาศของเรานี่มันเป็นเนินเนาะสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยได้เปรียบเขาแต่ก่อนเป็นสวนอะไรนะตรงนี้
ค่ะ เป็นสวนมะม่วงค่ะอาจารย์แล้วก็
สวนมะม่วง
สวนทุเรียนค่ะ
แล้วก็สวนทุเรียนยอมล้มทุเรียนกับมะม่วงทิ้ง
ค่ะ
เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นบ้านหลังที่2ของคนที่ต้องการมีบ้านอยู่ที่ปากช่องนะครับแล้วก็พนักงานแถวนี้เนาะตอนนี้ตลาดชะงักไปไหมหรือว่าดีหรือว่ามาเรื่อยๆหรือว่าไม่ได้รู้สึกผลกระทบอะไร
ก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าลูกค้าจะใช้เวลาในการตัดสินใจ
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ระยะหนึ่งอะค่ะก่อนหน้านั้นค่ะ
ประมาณสักกี่เดือน
สักประมาณ6 เดือนที่แล้ว
6 เดือนถอยหลังไปเนี่ยลูกค้าตัดสินใจช้าแต่มีลูกค้าอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ลูกค้าคนเดิมเลยค่ะที่ว่ายังตัดสินใจอยู่สุดท้ายเขาก็กลับมาแล้วก็เลือกนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้น่ากังวลแบบที่ลูกค้าคิดอะค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าก็เลยมองว่าตอนแรกที่มีข่าวว่าเศรษฐกิจมันจะถดถอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเขาก็
อืม
บางคนก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มองว่าสรุปว่ายอดขายก็ไม่ได้ตก
อื
ในช่วงที่บอกว่าแย่ที่สุดอะค่ะ
ม ครับ
ยอดขายเขาก็ยังสามารถประคองได้ เขาก็เลยตัดสินใจว่าซื้อบ้านเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ได้แย่ มากขนาดที่คาดการเอาไว้ค่ะ
อันนี้คือเราคุยกับลูกค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือจริงๆความหมายตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของความตระหนกช่วงหนึ่งเนาะว่าบ้านเราเศรษฐกิจตกต่ำโอ้โหมันจะแย่ไปข้างหน้าเรื่อยๆทุกคนก็เลย
ใช่ค่ะ
wait and see รอดูก่อน
ใช่ค่ะ
การตัดสินใจก็เลยล่าช้าแต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งก็ปรากฏว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นหรือว่าอาจจะชินก็ได้นะมันก็คงแค่นี้แหละแล้วฉันก็เลยตัดสินใจซื้อประมาณนี้เนาะลูกค้าก็น่ารักดีแล้วก็ตัดสินใจจริงๆช่วงนี้ตลาดโดยรวมกลับมาดีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เริ่มมีลูกค้าเข้ามาดูโครงการมากขึ้นค่ะอาจารย์
ช่วงนี้นะครับแสดงว่านี่เราก็ยังเดินหน้าเรื่องก่อสร้างเดินหน้าเรื่องทำพวกนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคตลาดโดยรวมของปากช่องก็ถือว่าได้เปรียบในกรณีที่จะเป็นบ้านหลังที่2ของคนกรุงเทพเนาะเนื่องจาก1เดินทางไม่ไกล2สะดวกสบายตอนนี้มี M6 มีมอเตอร์เวย์ที่จะผ่านมาด้วยนะครับก็พื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ในวิวทิวทัศน์ที่สวย นี่คือจุดขายนะครับแต่ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะนะขอให้มีที่มรดก
อย่างที่อาจารย์สอนเลยค่ะอาจารย์
เรามีอะไรเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ไงถูกปะล่ะ
กำลังเงินอะไม่เท่ากับกำลังภายในที่เราแบบว่าอยากจะทำทุกคนนะคะ มีอุปสรรคหมดทุกคนอยู่แล้วค่ะถึงอาจารย์บอกว่าหนูมีมรดกแต่หนูก็มีปัญหาอยู่ดีก็ยังมีแบบว่ามีอุปสรรคอยู่ดีหมายถึงว่าเงินเราแพลนเราคิดว่ามันจะต้องใช้เงินเยอะมากแล้วเราก็ไม่กล้าตัดสินใจแต่พอไปเรียนกับอาจารย์
เช่น
เรามีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ทุ่มใส่มาทำก่อนหลังแรกเลยแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆค่อยๆเติบโตของใช่ค่ะอาจารย์
มันโตของมันเอง มันโตมากี่เท่าแล้วเนี่ยเงินก้อนแรก
น่าจะประมาณ20เท่าแล้ว
20 เท่าในเวลาปีกว่านะครับผมกำลังนึกถึงเวลาที่เราฟัง
ค่ะ
TikTok หรือว่า YouTube อะไรพวกนี้หลายคนบอกว่าต้องเก็บเงินนะเนี่ยอัตราดอกเบี้ยทบต้น5%เนี่ยเลข72เนี่ยถ้า72หาร5เนี่ยมันจะประมาณสัก10กว่าปีเราได้เท่าตัวนะแต่เราทำอสังหาเนี่ยใช้เวลาปีครึ่งเนี่ยไป20เท่าตัวแล้วไอ้นั้นคุณต้องรออย่างน้อยประมาณสัก10กว่าปีกว่าคุณจะได้เงินเท่าตัวนะอันนี้เราปีครึ่งได้20จริงๆมีคนทำได้มากกว่านั้นเนาะมีไหม
มีค่ะ
มีเนาะ
ลูกศิษย์อาจารย์มีทำได้เยอะกว่านี้หลายท่านมากๆ
หลายเท่าตัวเลย
ใช่ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็อยู่ที่ว่ามันเป็นคำแนะนำของใครถ้าเป็นคำแนะนำของคนที่ทำงานประจำเก็บเงินแล้วค่อยๆรวยรวยรอ60แต่ทำอสังหาไม่จำเป็นใช่ไหมปีกว่านี้มันโตขึ้นมา 20-30 เท่าแล้วนะครับอันนี้ก็คือความได้เปรียบของธุรกิจอสังหานะฮะวันนี้เราก็คุยกันให้รับรู้พวกนี้ช่วงทำเนี่ยเรามีปัญหาอะไรไหมเช่นเรื่องก่อสร้างเรื่องการตลาดเรื่องลูกค้าเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยได้มีเคสอะไรประทับใจมั่ง
ใช่ค่ะ เรื่องการตลาดก็เราไม่เคยทำการตลาดในมุมของอสังหาเลย
ครับ
ก็มีไปเรียนพวกยิง ad อะไรเงี้ยค่ะเพิ่มเติมบางทีก็ไม่ได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ค่ะก็มีอกหักบ้างค่ะอาจารย์จองบ้านแล้วก็ยกเลิกก็มี
อ๋อเจอเหมือนกันเหรอ
มีค่ะ <laughs> จะบอกว่าอสังหากับเรื่องอกหักอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ
แต่โดยรวมแล้วมันคุ้มไหม
มันคุ้มค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเจ็บปวดตั้งแต่แรกดีนะคะ ก็มีแบบว่าจองบ้านแล้วก็ยกเลิก เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว มันก็ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องมีจุดบกพร่องอะไรที่เราจะต้องพัฒนาไปอีกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มันก็คือเราก็จะเจอปัญหาเมื่อเจอปัญหาเราก็เรียนรู้กับมัน
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือหนึ่งเราทนคำปฏิเสธคนได้สองแม้จองแล้วเขาทิ้งไปเราก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วชินหรือยังหรือว่ายังไม่ชิน
เริ่มชินค่ะ แต่ก็ไม่อยากอกหักค่ะอาจารย์
<laughs> จองแล้วเธอก็โอนให้ฉันให้ผ่านแล้วกันประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราคงจะต้องไปดูตัวบ้านออกแบบนะฮะดีไซน์ไหนก็เรียกว่าแบบไหนนะ
ลูกค้าจะชอบบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านนานาชาติค่ะอาจารย์ทั้งแบบมีแบบมูจิสไตล์ค่ะมูจิ
ว้าว ฮะ อ๋อที่เป็นหน้าต่างกลม
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีสไตล์อังกฤษค่ะอาจารย์
ๆอ๋อมีสไตล์อังกฤษด้วย
เราจะตั้งชื่อแบบบ้านเป็นไม้มงคลทั้งหมดค่ะ
เช่น
ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ล่ำซำมั่งมีพูนทรัพย์นี่ปิดเฟสไปแล้วค่ะ
โอ้พูนทรัพย์ปิดเศษไปแล้ว
ค่ะ
ไอ้นี่ก๊อปปี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
<laughs> ไอเดียดีนะไอเดียดีนะมันเป็นชื่อไม้มงคลเนาะเดี๋ยวเราได้ไปดูโครงการกันเนาะเดี๋ยวไปชมโครงการกันโอเคแล้ว